ผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสนทนาพรอินจันทร์ผู้สื่อข่าวอิสระจังหวัดฉะเชิงเทราเชิญครับ
ท่านคิดว่ากระบวนการปฏิรูปประเทศที่กระทำกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ใช่แนวทางในการปฏิรูปจริงๆหรือเปล่าหรือว่า เป็นอย่างไรฮะตอนนี้
เออ
จริงๆแล้วเราเป็นสปชเนี่ยเราทบทวนตัวเองตลอด ข่าวครหาว่าเราไม่มีผลงาน ผลงานยังไม่ปรากฏ แต่เราทำประชุมกันเรียกว่าถี่ยิบเลย คืออย่างนี้ต้องเรียนว่าขณะนี้กระบวนการของ ของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงทราบโรดแมพกันอยู่แล้ว ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวด้วย ว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จ จริงๆเขาจะเสร็จ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้แหละ จริงๆแล้วรถถ้าตามรถแมพการขยายเนี่ยสามารถขยายได้อีก สามสิบ วัน ทีนี้ในในในเนื้อหารัฐธรรมนูญเนี่ยผมต้องเรียนว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีบทบาทมากก็คือข้อเสนอแนะของประชาชนเนี่ยเข้าไปแล้ว แต่อาจจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่นะฮะ ไฮไลท์มันเลยไปอยู่ที่กรรมาธิการยกร่างแต่ว่าสปชของเราเนี่ยสองร้อยกว่าคนเนี่ยเราทำงานกันทุกวันเนี่ยทำงานเกี่ยวกับพรบ
อืม
ประกอบรัฐธรรมนูญ หรือเขาเรียกว่าการรายงานข้อเสนอแนะที่เป็นข้อศึกษาข้อกรณีที่จะ ปฏิรูปประเทศ มันก็เลยยังไม่เห็น
อืม
ฉะนั้นถามว่าสิ่งที่จะปฏิรูปได้จริงไหม จริงหรือไม่ ต้องเรียนว่า ส่วนหนึ่งที่คนที่รู้เรื่องดีก็คือคนทำรายงาน
ครับ
ผมว่าก็มีการเสนอกันนะว่าไม่ว่าจะเป็นสภาขับเคลื่อนเนี่ย นะจะมายังไงเราก็ยังไม่รู้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ทีนี้คนที่จะไปทำกฎหมายลูกเนี่ยตอนนี้ไฮไลท์แล้วว่ามันจะปฏิรูปได้จริงไหมปฏิรูปประเทศ ต้องเรียนว่ามันยังอยู่ในช่วงของ สามสิบหก วาระปฏิรูป ก็คืออยู่ในแต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ครับ
นะก็คือเป็นกฎหมายประกอบ รัฐธรรมนูญ
ครับ
แม้แต่กฎหมายเรื่องของการเลือกเรื่องของการเลือกตั้ง พรรคการเมือง
ครับ
ก็ยังยังพูดง่ายๆว่ายังยังบอกไม่ได้ว่าออกมาเป็นแบบไหน แต่ว่า
อืม
มีอยู่ในรายงาน
ครับ
ฉะนั้นประชาชนก็ไม่ค่อยรู้
อืม
ฉะนั้นปฏิรูปเนี่ย เปลี่ยนนะเปลี่ยนแน่ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญใหญ่เนี่ยได้เขียนไว้แล้วว่ามีการตรวจสอบเข้มมาก
อืม
ในเรื่องของการที่นักการเมืองเนี่ยเอางี้ดีกว่าว่า แม้แต่ประชานิยมที่คนที่เป็นห่วงกันเนี่ยว่าประชานิยมมันจะกลับมารอบสองไหม
ครับ
นะ ตอบได้ทันทีว่ากรรมการยกร่างเนี่ยเขาเขียนไว้แล้วว่าคุณจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ใดๆเนี่ยคุณต้องอ้างอิงว่าที่มาของเงินแล้วนะ เออเงินที่คุณบอกว่าคุณจะมาทำเนี่ยมาจากไหน
ครับ
รายได้จากแหล่งไหน แล้วส่วนใหญ่ที่ทำประชานิยมที่ผ่านมาเห็นไหมครับ คิดพรรคการเมืองคิดได้วันนี้ พรุ่งนี้เอาไปโฆษณาเลย
อืม
โดยไม่ยังไม่ได้บอกเลยว่าเงินมาจากไหน
ครับ
โฆษณาไม่ได้แล้วนะครับต่อไป
ครับ ครับ
จะมีการตรวจสอบเข้ม
ครับ
แล้วก็พูดง่ายว่าปฏิรูปแต่ผมคงจะใช้เวลาตรงนี้ไม่หมดแล้วแต่เล่าให้ฟังว่า มีการตรวจสอบเข้มแน่นอนครับ
ครับ ครับ สปช.หาญณรงค์ครับ
ครับ เป็นคำถามที่พวกเราก็ นั่งคุยแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันเกือบทุกวันว่าตกลง เขาจะปฏิรูปจริงหรือเปล่า
สปช.ยังถามกันเอง
ยังถามกันเองแต่ถามว่าบทบาทเราทำเต็มที่ไหมเราทำเต็มที่
เออ ครับ
แต่ถ้าถามว่าเวลาทำปั๊บเนี่ยข้อเสนอของสภาปฏิรูปที่ถูกแบ่งเป็นคณะกรรมาธิการทั้งหมดสิบแปดคณะเนี่ยก็ส่งให้รัฐบาล ที่เป็นเนื้อหา ว่าสมควรจะปรับปรุงอะไร
อืม
อีกส่วนก็ส่งให้กับถ้าเป็นกฎหมายก็ส่งให้สภานิติบัญญัติ
ครับ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องเรื่องการเงินนะส่งเลยแต่ถ้าเกี่ยวข้องเรื่องการเงินก็ส่งให้ทางรัฐบาล
อืม
แต่ปรากฏว่าบรรยากาศที่ผ่านมาเนี่ยบางเรื่องผมยกตัวอย่างเช่นผังเมือง
อืม
กำลังศึกษาเรื่องผังเมืองกำลังเขียนกฎหมายอยู่ หน่วยงานราชการก็ส่งกฎหมายไปสนชเลยของเรายังไม่เสร็จเลย
เออ
อย่างเงี้ยซึ่งถามว่าบางทีมันก็ต้องรอเหมือนกันนะแต่ว่าก่อนแล้วเขาไม่ได้รอเลยเขาเขารีบออก
อืม อืม
ฉะนั้นตอนนี้หน่วยงานราชการเนี่ยอันไหนที่เขารู้ว่าสภาปฏิรูปกำลังจะทำเขารีบส่งก่อนเลย
เหมือนเรื่องพรบป่าชุมชนใช่ไหม
ใช่
ที่เรากำลังเสนอในกรรมาธิการในขณะเดียวกันหน่วยงานก็เสนอสวนขึ้นไปเลย
เขาก็ รวมไปเลย
โอ้
เรื่องพรบน้ำแบบที่เมื่อกี้ได้เล่าเนี่ยพรบน้ำเมื่อเดือนมกราคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่ถูกสั่งให้ยุติบทบาทไปเมื่อวานเนี่ยนะเออ
ครับ คปกเนี่ย
คปกเขาเรียกคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายยกร่างกฎหมายทรัพยากรน้ำเสร็จ
ครับ
ก็ส่งพระราชบัญญัติกฎหมายทรัพยากรน้ำให้กับรัฐบาลเมื่อวันที่เก้ามกรา
อืมอืม
พอวันที่สิบเอ็ดรัฐบาลเสนอ กฎหมายของ ของหน่วยงานกรมน้ำเข้าเข้ากฤษฎีกาเลย
อืม อืม
เป็นมติครม.ผ่านไปเลยซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันก็เลยเป็นคำถามสำหรับพวกเราในสมาชิกเหมือนกันว่า ถ้าจะปฏิรูปจริงมันมันต้องมีมุมมองหลายมุมมอง
ครับ
เรื่องกฎหมายไม่ใช่เป็นเรื่องหนึ่งท่านเองแต่เรื่องที่ต้องควรปฏิรูปคือการปรับทัศนคติใหญ่
อืม
ในการที่จะบางเรื่องต้องต้องต้องมาคิดกันใหม่บางเรื่องต้องมีเรื่องข้อมูลฉะนั้นในการปฏิรูปจริงๆมันต้องมันต้องมีระยะเวลาเช่นในช่วงสองปีนี้คุณจะทำอะไรได้แค่ไหน
ครับ อืม
อีกห้าปีคุณจะทำอะไรได้แค่ไหน
อืม
สิบปีคุณจะทำอะไรได้แค่ไหนฉะนั้นเนี่ยผมก็แนวทางปฏิรูปแล้วที่เหลือไอ้กฎหมายที่ออกมาแล้วมันใช้บังคับไม่ได้ถูกใช้ไปแล้วยี่สิบปีอันไหนต้องแก้ไขบ้างอันนี้อันนี้ก็ต้องปรับแก้ทีละส่วนไปส่วนที่สองส่วนที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายที่ต้องออกใหม่ก็ต้องแก้ไปแต่ปรากฏว่าเรากำลังทำทุกเรื่องเนี่ยทั้ง
ครับ อืม อืม
สามสี่เรื่องแบบที่ว่าเนี่ยปรากฏว่าสุดท้าย
อืม
เราก็ถูกแซงหน้าหลายๆอัน
ครับ
ฉะนั้นผมก็ก็เป็นก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับพวกท่านท่านก็ไม่ต้องตอบนะว่าจะปฏิรูปหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าบรรยากาศมันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าถามว่าในมุมของพวกเราในการทำงานเราทำเต็มที่ครับ
<laughs> ครับ อืม
หัวใจของปัญหาประเทศเราเนี่ยมันอยู่ที่การเมือง
อืม
ใช่ไหม วุ่นวายที่ผ่านมาก็คืออยู่ที่การเมืองทำไมเราไม่เล็งไปที่ปฏิรูปการเมืองก่อนเป็นอันดับแรกใช่ไหมอันนี้คือเป็นหัวใจสำคัญของปัญหาของชาติ
อืม
อันนี้ประเด็นนี้พอมีคนที่จะเสนอแนวทางในการปฏิรูป เป็นรูปแบบอื่นที่ เช่นการได้มาของสสหรือว่านักการเมืองเนี่ย รูปแบบอื่นก็ไม่กล้าใช้ก็บอกว่าไม่เคยมีแต่ไม่เคยมีในตำรา
อืม
ก็ไม่เอา ทั้งที่อาจจะเป็นแนวทางที่อาจจะแก้ไขปัญหาของชาติที่ผ่านมาได้ เพราะว่าเราใช้การเมืองแบบเก่ามาแปดสิบกว่าปี
อืม
ก็เกิดปัญหาอย่างนี้มาตลอดเราไม่ทำไมไม่ลองที่จะใช้ของใหม่ดูบ้างล่ะครับเผื่อมันจะดีแล้วมันจะแก้ปัญหาแล้วก็เข้ากับประเทศเราได้
อืม อืม คุณกำลังจะบอกว่าตอนนี้สภาปฏิรูปเนี่ยเกาไม่ถูกที่คันเรื่องที่ควรจะทำกับไม่ได้ทำเช่นเรื่องการปฏิรูปปรับระบบเปลี่ยนโครงสร้างเรื่องระบบเลือกตั้งเนี่ยน่าจะต้องรีบทำก่อน
ครับต้องทำไม่ใช่เฉพาะสภาปฏิรูปอย่างเดียว
อืม
แม้แต่สนชด้วยครับ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้อง ดึง ปัญหาของเราเนี่ย ที่เป็นปัญหาหลักเนี่ยเข้ามาทำงานก่อน
ปฏิรูปประเทศไทยผมว่าไม่ต้องปฏิรูปหรอกครับ ปฏิรูปคน
อืม
นักการเมืองข้าราชการต้องปฏิรูป ให้สอดคล้องกับวิถี ดำเนินการของโลกปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ประเทศเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ครับ
คนเนี่ยความคิดคนพฤติกรรมคนพูดง่ายๆสันดานนักการเมืองอ่ะต้องปฏิรูปขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับแล้วคุณต้องปฏิรูปด้วยไหมครับ อ๋อต้องปฏิรูปด้วยนะอ่าโอเค
สิ่งที่ควรปฏิรูปเร่งด่วนที่สุดนะฮะถ้าการทำงานขนาดสปช ทำงานยังประสบอุปสรรคอย่างนี้คือ ปฏิรูประบบราชการ
ครับ
ปฏิรูปตัวราชการนะครับ ไม่งั้นใครก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมเคย มีคนบอกว่ารัฐมนตรีบางกระทรวงนะฮะเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ที่ปลัดกระทรวงอย่างเดียวนะครับอย่างกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าก็เป็นแค่รัฐมนตรี
อืม
นะครับ ก็ต้องทำตามนิ้วของปลัดกระทรวง
ครับ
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 อย่างนี้ต้องสปชต้องปฏิรูประบบราชการอย่างเร่งด่วน
ในกระบวนการยุติธรรมพอดีผมก็เป็นอดีตเจ้ากรมรัฐธรรมนูญนะครับก็ดูแลกระบวนการยุติธรรมทหารนะครับ ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็มีมีคนบอกว่ามีผู้บังคับใช้กฎหมายมีสองมาตรฐานนะครับต้นน้ำบ้างปลายน้ำบ้างนะครับทุกคนก็ต้องอยู่ภายใต้หลักนิติธรรมนะครับอยู่ภายใต้หลักของกฎหมายนะครับแต่บางครั้งเนี่ยผู้ใช้กฎบังคับใช้กฎหมายก็อยากจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับอย่างเช่นจะขอตรวจแอลกอฮอล์ คนที่ถูกตัวก็บอกมึงรู้ไหมเนี่ยกูเป็นใครใช่ไหม คนนั้นคนที่ขอตรวจก็บอกกูจะไปรู้ได้ยังไงมึงไม่รู้เลยมึงเป็นใครกูจะไปรู้เลยมึงเป็นใครนะครับอันนี้เขาคิดในใจนะครับอันนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราเออเขาปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายก็ต้องให้เขาตรวจไปตามกฎ ตามระเบียบนะครับแล้วเราลองถามตัวเราเองซิเวลาเราเจอใบสั่งเนี่ยเราวิ่งหาตำรวจไหมสอนอนั้นสอนอนี้เวลาเราจะเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เราวิ่งไปหาอธิการบดีไหม
อืม อืม
ช่วยฝากผมหน่อยช่วยฝากลูกผมหน่อยเอ่อเวลาจะประมูลนั่นประมูลนี้วิ่งไปหาใครบ้างไหมนะครับอันนี้เราต้องปฏิรูปตัวเราเองด้วยนะครับไม่ใช่โทษแต่คนอื่นนะครับ
เสียดายจริงๆครับเวลาของรายการเรามีเพียงเท่านี้เราไปฟังกระทู้ดีๆที่เหลืออยู่ครับขอเรียนเชิญคุณณรงค์ศักดิ์แก้วเมืองเพชรครับอาชีพรับจ้าง อยู่ที่ฉะเชิงเทราเชิญครับ
นโยบายประชานิยมนะครับของพรรคการเมืองต่างๆนะครับ ท่านคิดว่าในอนาคตเนี่ยจะสร้างผลดีหรือผลเสียกับประเทศชาติต่อไปครับ
ขอเรียนเชิญคุณปิ่นมณีรุ่งพดุงศิริเป็นเกษตรกรอยู่ที่ฉะเชิงเทราเชิญครับ
รัฐบาลเตรียม แจกเงิน สี่ร้อย บาทต่อเดือน แก่เด็กทารกยากจน อายุครบหนึ่ง หนึ่งขวบนำมารวมเป็น สวัสดิการของชุมชนได้หรือไม่ แล้วมีหลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินว่าเด็กยากจน
อืมขอเรียนเชิญคุณวันธนาหนิมพานิชเป็นแม่บ้านอยู่ที่แปดริ้วฉะเชิงเทราเชิญครับ
ค่ะในการเลือกตั้งสสสจเราอยากได้คนดีมีความรู้มีความสามารถและก็ซื่อสัตย์ แต่เราจะรู้ได้ยังไงคะในเมื่อเราไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา
น่าสนใจครับเป็นกระทู้ดีๆที่เหลืออยู่ทั้งสิ้นเลยนะครับในครั้งถัดไปรายการเสียงประชาชนจะสัญจรไปรับฟังประชาชนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยมีคุณเสรีศรีหไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์มีคุณอภิศักดิ์อังคสิทธิ์รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติขอเชิญชาวจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจร่วมการปฏิรูปประเทศไทยเข้าร่วมรายการได้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาตรงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำรองที่นั่งด่วนครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม สอง สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด รายการในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณวิทยากรทั้งสามท่านท่านสปช และก็ประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมรายการในวันนี้ขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จังหวัดฉะเชิงเทราโรงแรมซันทาราเวลเนสรีสอร์ทโฮเทลนะครับร้านสมควรอิงเจ็ตแปดริ้วที่ได้ร่วมกันจัดรายการที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้คุณผู้ชมจะกลับมาพบกับรายการเสียงประชาชนได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สองทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มวันนี้ผมประพจน์ผู้ทองคำและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ